ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี เค Bus Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการเปิดตัวใหม่ล่าสุดของรถ Enduro ที่หลายคนรอคอยอย่าง Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ สองพันยี่สิบหก รถจักรยานยนต์สายลุยที่ถูกพัฒนามาให้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางวิบาก หรือการผจญภัยที่ท้าทาย สำหรับ Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้มาพร้อมการปรับปรุงเครื่องยนต์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ทรงพลังมากขึ้นพร้อมระบบหัวฉีดที่ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความเร้าใจและควบคุมได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษใหม่ แต่ยังคงรักษาพลังและความดุดันที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล ดับเบิลยู อาร์ ดีไซน์ภายนอกของ ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ สองพันยี่สิบหก ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง วาย แซด สี่ห้าศูนย์ เอฟ โดยมีโครงสร้างที่แข็งแรงน้ำหนักเบาและจัดสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยมบอดี้เพรียวบางทำให้ผู้ขับควบคุมได้ง่ายในทุกสภาพเส้นทาง แฮนด์และตำแหน่งเบาะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับการบุกป่า ลุยโคลนหรือขับบนภูเขาสูง ระบบกันสะเทือนยังคงเป็นจุดเด่น โดยใช้โช้คหน้าแบบ เค วาย บี ที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับแรงกระแทกจากการขี่วิบาก ส่วนด้านหลังใช้ระบบโมโนครอสที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจแม้เจอเส้นทางที่ขรุขระที่สุด นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่ Yamaha ใส่เข้ามาเช่นระบบสตาร์ทไฟฟ้าที่รวดเร็วจอแสดงผลดิจิทัลที่อ่านง่าย และระบบควบคุมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่ปรับการทำงานของเครื่องยนต์ได้ตามสภาพเส้นทาง โดยรวมแล้ว Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ Enduro ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งสายแข่งขันและสายผจญภัย ใครที่ชื่นชอบการขับขี่ออฟโรดบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน และนี่ก็คือการรีวิวเปิดตัว Yamaha ดับเบิลยู อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เอฟ สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆจากช่อง บี เค Bus Pro ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า